สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับมาดาม ในรูปแบบนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มาดามจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นรายการใหม่นะคะพรุ่งนี้จะเป็นในส่วนของเพื่อนมาดาม รายการใหม่ของมาดามเองนะคะพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่ไหน เราไปเจอกันที่เพจมาดามทรายขายปลาทะเลนะคะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจแกจะมีหลายเพจเพื่อ แกก็วนไปวนมาแชร์ไปแชร์มาอย่างนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกฉันก็ เนาะ พรุ่งนี้เจอกันที่มาดามทรายขายปลาทะเลแล้วก็ขอบอกว่าแขกของมาดามนี่ exclusive มากขอบอกจะเป็นคนที่ทุกคนแบบว่าเฮ้ยคนนี้เหรอ แต่ถ้าเกิดว่า ติดตามกันมานานรู้จักกันมานานก็จะว่าอ๋อคนนี้นี่เองอะไรอย่างนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขออนุญาต พูดถึง Ruby พูดถึงทับทิมก่อนแล้วตอนท้ายของรายการในวันนี้นะคะในห้องจักรวาลแห่งหินเนี่ยมาดามจะมาเฉลยค่ะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะ <laughs> เขาบอกว่า เป็นคนที่คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้คาดคิดอะว่าเฮ้ยคนนี้หรอมาดามรู้จักคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แต่ว่ามาดามว่า มันก็ไม่น่าจะเกินความคาดหมายนะ <laughs> โอเคค่ะเขาบอกว่าในหนังสือนะคะคุณหมอก็บอกว่าทับทิมเนี่ยใช้ลดไข้ได้ ทับทิมชื่อตามระบบสินแร่ว่า คูลูดัม หรือกรุณมาจากภาษาสันสกฤตนะคะซึ่งแปลว่าทับทิมมีความแข็งมากแข็งถึง9แต่ถ้าเกิดว่าแข็งที่สุดก็คือเพชรนะคะแข็งถึง10เลย โครันดัมนะคะโครันดัมเขาอ่านว่าโครันดัมมีหลายสีส่วนมากเป็นสีเทาเขียวเทาฟ้าเทาดำ สีแดงสีม่วงจึงเรียกว่าทับทิมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเรียกว่า blue sapphire ถ้าเป็นสีเหลืองสีเขียวสีขาวเรียกว่า yellow green white sapphire หรือถ้ามีดาวก็เรียกว่า star sapphire แต่คนไทยโบราณเขาก็จะเรียกว่า พลอยสาแหลก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกพลอยสาแหลกนะคะการที่โครันดัมเนี่ยมีหลายสีขึ้นอยู่กับว่ามีแร่ธาตุอะไรปนอยู่เช่นทับทิมที่มีสีแดงเพราะว่ามีโครเมียมปนอยู่ blue sapphire มีสีเงินน้ำเงินเพราะว่า มีเหล็กกับไทเทเนียมปนอยู่นะคะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะสำหรับดาวคุณพี่โซภาสวัสดีค่ะ วิธีสังเกตของแท้เขาบอกว่าทับทิมมีสีแดง สีชมพู มีความแข็งมาก เพชร หรือผงขัดบางชนิดเท่านั้นถึงจะขูดเข้าไปในเนื้อทับทิมได้ ผิวหน้าของทับทิมจะมีความเรียบวาวมีรอยสามเหลี่ยม ถ้าเอาแสงอุลตราไวโอเลตหรือว่า black light ส่องก็จะเป็นสีแดงจัดจ้านขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ มันก็จะมีหลายเกรด มันก็จะมีทั้ง เกรดที่มาดามเอามาโชว์เนี่ยเขาก็กึ่งๆที่จะเป็นเหมือนกับจิวเวลรี่แล้ว แต่ว่ายังไม่จิวเวลรี่แท้นะ แล้วก็ที่บ้านเราที่เอามาใช้ส่วนใหญ่อะ ก็อาจจะเป็นพวกที่เป็นหินที่เป็นลักษณะของ เปลือกของมันนะคะ เปลือกของ ทับทิม ทับทิมเนี่ยสามารถลดไข้ได้ประมาณ 0.5 0.7 ในสมัยโบราณถ้าลดไข้ในเด็กเขาจะเอาทับทิมแช่น้ำแล้วให้เด็กดื่ม หรือจะให้เอาเม็ดทับทิมใส่มือเด็กไว้ คือเปลือกเนี่ยมาดามก็เคยเห็นนะที่เมืองกาญอ่ะเขาจะมีเปลือกของทับทิมแล้วเขาก็จะเอาไปขาย เป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆอ่ะเอาไว้ใช้สำหรับ ตั้งเป็นกระถางธูปเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ วิธีใช้แนะนำให้ใช้ทับทิมราคาถูกก็คือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าเปลือกทับทิม ซึ่งเป็นหินที่อยู่ใกล้กับทับทิม แต่ว่าไม่ได้เอาไปเจียระไนแบบเกรดจิวเวลรี่แบบนั้นนะคะ ก็เอาเปลือกมันมาใช้ เอามาร้อยเป็นเส้นยาวถ้าจะดีเนี่ยยาวสัก 24-28 นิ้ว ให้มันครอบคลุม ไปถึงลิ้นปี่ได้ก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ร้อยสลับกับเม็ดทองจะดีมากๆแต่จะต้อง พอรู้สึกว่าไข้ลดลงแล้วก็ถอดออกแล้วก็เอาไปล้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี2เส้นก็ใส่สลับกันในอาการที่เป็นเวลาที่เรามีไข้ คนแรกนะคะ คุณบุญธรรมเนี่ยอายุ 70 ปี ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูงต้อง 39.7 คือกินยาพาราไป 2 เม็ด 1 ชั่วโมงผ่านไปก็พาราเซตามอลก็ออกฤทธิ์แล้วไข้ก็ยังเหลือแค่ 38.7 ก็ยังเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอยู่ก็แบบ ไหนลองเอาสร้อยทับทิมอะมาลองดูซิว่ามันจะลดลงไหม ผลปรากฏว่า ไข้ก็ลดลง คราวนี้คุณบุญธรรมเริ่มสบายเนื้อสบายตัวแล้วเริ่มกินข้าวได้ สวัสดีนะคะพี่นก แสดงว่าทับทิมอ่ะ ก็ช่วยลดไข้ได้แล้ว แต่ว่าก็ช่วยกันกับยาพาราเซตามอลนะคะ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการสบายเนื้อสบายตัวมากยิ่งขึ้น รายที่2เป็นเด็กชายเก่งอายุ 5 ขวบ เจ็บคอครั่นเนื้อครั่นตัวมีไข้ก็ 39 องศา กินยาลดไข้ลงมาก็เหลือแค่ 38 แต่ก็แบบยังมีน้ำมูกแล้วก็อักเสบอยู่ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ก็เลยลองให้สวมทับทิมสลับกับเม็ดทองดูก็เลยปรากฏว่าเหลือแค่ 37 องศา ปรากฏว่าน้องก็สบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น ไม่มีอาการเป็นไข้ คือความร้อนในตัวลดลงมา แต่ว่าความเป็นหวัดน้ำมูกไหลเนี่ยยังมีอยู่นะคะ ทับทิมก็ช่วยแค่ว่าลดไข้เท่านั้น ไม่ช่วยลดน้ำมูก ไม่ช่วยลดอาการอักเสบ ก็อันนี้เขาก็ใช้ยาลดไข้กับทับทิมช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอสบายเนื้อสบายตัวน้องเก่งก็ออกไปวิ่งได้ปลอ แล้วก็รายที่3นะคะ ลดไข้โดยไม่ใช้ยาลดไข้ ก็คือว่าคุณจันทาอายุ 28 แล้วก็มีไข้ 37.5 แต่ว่าไม่อยากจะกินยาอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงอะเดี๋ยวมันก็หาย ก็เลยไปทำงานแล้วก็ใส่ยาใส่ทับทิม ผลปรากฏว่ารู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวยิ่งขึ้น พอวัดประหลอดลงก็อุ๊ยเหลือแค่ 37 ไม่มีไข้แล้ว อะไรแบบนี้นะคะ แสดงว่าโรคอะยังเป็นอยู่เหมือนเดิม แต่การไข้ความร้อนในตัวมันสามารถลดลงได้ คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยจะต้องมีการล้างทับทิมนะ ลองดูทุก 2-3 ชั่วโมง 2-4 ชั่วโมงเนี่ย หรือว่ามี2เส้นเอาไว้ใส่สลับกันนะคะ แล้วก็มีบางคนอ่ะเคยเอามาใช้ทับทิมอ่ะตลอดแล้วไม่ยอมล้าง ถามว่าอาการมันก็ทรงตัวอยู่อย่างนั้น มันไม่ไข้ก็ไม่ลดลงอะไรประมาณนี้นะคะ คือถามว่ามาดามแล้วแกเคยลองใช้หรือยังอีทับทิมเนี่ย บอกตามตรงว่าฉันไม่เคย แต่ฉันก็มาแนะนำทุกคนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีก็ลองเอามาลองดูก็ไม่เสียหายเนาะ ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ และก็คุณพี่โสภากับคุณพี่นกก็สวัสดีกันนะฮะ มาดามขอมาเฉลยว่าพรุ่งนี้ปฐมฤกษ์ของมาดามคือใครสำหรับคนที่จะเข้ามาในรายการของเพื่อนมาดาม <laughs> ก็คือโอป้าอีสานนะคะ ไปตามหาดูเขียนภาษาไทยเลยว่าโอป้าอีสานมีปอปา2ตัว Master Coach Online Expert Success Coach NLP นะคะทุกคนอาจจะถามว่าเฮ้ยมาดามทำไมแกไปเชิญโอป้าคนนี้มาได้ คือขอบอกเลยว่าโอป้าคนนี้มีส่วนสัมพันธ์กับมาดามคือ 1นางเป็นผู้ชักนำมาดามเข้าสู่วงการของการออนไลน์ มาดามก็เลยว่าเฮ้ยไปชวนโอป้าก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบไหนๆก็เป็นรายการชวนเพื่อนมาดามแล้ว ก็ขอปฐมฤกษ์เป็นโอป้าก็แล้วกัน แล้วก็อันส่วนที่2นางไม่ใช่เพื่อน นางเป็นญาติ <laughs> ใช้ความเป็นญาติและความเป็น ผู้ชักนำเข้าสู่วงการของมาดามนะคะไปเชิญนางมาเพราะว่าตอนแรกๆเลยอ่ะขอเล่าความเป็นมาก่อนว่าทำไมมาดามถึงได้ โดนนางชักนำเข้าสู่วงการความจริงแล้วอ่ะนางไม่ได้ชักนำมาดามเข้าสู่วงการอะไรเลยเมื่อสักประมาณปี 1718 ปลายปีนะคะก็ มาดามเห็นโอป้า ขายของออนไลน์ขาย ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งอยู่ แล้วมาดามก็เฮ้ยน่าสนใจว่ะคืออีน้องคนนี้อยากทำอะไรมาดามก็อยากจะสนับสนุนนางอะไรประมาณเนี้ยรู้ว่าน้องอ่ะ เลี้ยงแม่เนาะดูแลแม่แล้วก็ คืออยากจะ สนับสนุนน้องทุกอย่างอ่ะน้องพาไปขายตรงก็ไปขายตรงกับน้องอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยแล้วตอนนี้น้องขยับมาขายของออนไลน์ก็แบบ อยากจะช่วยเหลือน้องแล้วก็มีความคิดว่าเฮ้ยตอนช่วงเวลานั้นฉันอยากรวยเว้ยฉันก็แบบ ทางนี้มันอาจจะช่วยฉันได้อะไรเงี้ยก็แบบติดต่อนางไปโอป้า คือทำยังไงอะไรอย่างงี้น้องก็บอกทำ1 2 3 4แบบนี้นะพี่นู่นนี่นั่นน้องก็แนะนำนะคะ ก็ตอนนั้นอะ โอป้าก็มี story ของโอป้าเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอฟัง story ของโอป้าว่าเป็นอย่างไร และหลังจากนั้น วันที่2ก็คือคุณพี่นกของเรานั่นเองนะคะ วันที่3ก็คือน้องชนะนะคะในหัวข้อเรื่องอะไรก็ต้องไปรอฟังกันนะและวันที่4 confirm มาแล้วคุณพี่โซภาค่ะ <laughs> ก็ไม่ไกลไม่ไกลของเราดังนั้นก็จะ มีแนวนี้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยท่านก็มีเรื่องที่น่าสนใจ มาดามรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองแบบมาถามเจาะลึกในส่วนที่เราคือบางคนอะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นของพี่นกเนี่ยเรารู้เลยว่าพี่นกมีเรื่องนู่นนี่นั่นน่าสนใจหลายสิ่งอย่างเพราะว่าคุณพี่นกก็มีประสบการณ์เนาะไปทำงานทั้งต่างประเทศทั้งอยู่ในเมืองไทยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วยังไม่พอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกได้ดีสามารถที่แบบส่งเสริมลูกให้เป็นคุณหมอได้อะไรประมาณนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้แต่ว่ามาดามอะ รู้สึกว่าเฮ้ยคุณพี่นกอะเขามีการปฏิบัติธรรมแล้วเขาอะเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาดามก็เลยแบบว่า อยากจะ present เรื่องนี้อุ้ยคุณแม่บอสวัสดีนะคะช่วงนี้หนาวช่วงนี้อากาศดีแล้วเนาะคุณแม่เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะเดี๋ยวน้องจะติดต่อไป น้องติดต่อไปหลายรายแล้ว แล้วก็มีการจองตอนนี้นะคะ คุณแม่โบมีเหลือวันที่ 5 กับวันที่ 8 และวันที่ 10 ให้คุณแม่เลือกนะคะ <laughs> ติดต่อคนมาออกรายการผ่านหน้ารายการกันเลยทีเดียวนะคะ คุณแม่ คุณแม่เลือกไว้เลยนะคะว่าอยากจะมาออกวันไหน <laughs> หาไปอีกนะคะ ไม่ได้มีการติดต่อหลังไมค์แต่ว่าติดต่อกันหน้าไมค์กันเลยทีเดียว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องจะติดต่อคุณแม่ไปนะคะ หลังไมค์ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพรุ่งนี้รายการใหม่ของน้อง ช่วยติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนป้ายโฆษณาแผ่นใหญ่ๆ ไปติดทั่วป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะ ว่ารายการใหม่ของมาดามไม่ใช่ 8:30 แล้วพรุ่งนี้เป็นรายการชื่อว่า เพื่อนมาดาม ต้องออกเสียงสูงอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนมาดามเอง ตอน 9 โมงเช้านะคะ ก็ไม่นานมากรายการนี้จะเอาสักแค่ 30 นาทีหอมปากหอมคอไม่ต้องเมาท์มอยนานนะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในตอนนี้และก็ มาชมย้อนหลังขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกท่านที่แชร์ออกไปขอบคุณค่ะเจอกันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าค่ะสวัสดีค่ะ